我的世界没有了你的痕迹。
มอบความสุขสวัสดีให้กับพวกเราในงานตรุษจีนปีนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทั้งสามท่านทักทายกับแฟนคลับของเรากันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับจำนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะซันนี่ค่ะ大家好，我是你的大家好，我是。
สวัสดีค่ะฟรีน ศรัณยภาค่ะ
ขอบคุณค่ะ แฟนคลับล้นหลามกันมากๆนะคะความรักเต็มจอเลยจริงๆค่ะ อยากที่จะสอบถามนะคะ ทั้ง 3 คนเลยว่า วันนี้มาแสดงที่นี่รู้สึกยังไงกันบ้างคะเดี๋ยวขอเริ่มจากคุณจำก่อนเลยค่ะ
ครับตื่นเต้นมากครับ เป็นการร้องเพลงจีนครั้งแรกของผมเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ใช่ซ้อมอยู่หลายวันเลย แล้วก็แบบท่องทั้งวันเลยอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็รู้สึกโล่งแล้วใช่ครับ แล้วก็ดีใจมากๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทางผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับเรียนเชิญมา ร้องเพลงในวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กำลังใจจำหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ต้องบอกว่าร้องเพลงจีนไม่ง่ายเลยเนาะ แต่ว่าคุณจำก็คือตั้งใจมากๆสำหรับการเฉลิมฉลองตรุษจีนที่เซ็นทรัลเวิลด์ในปีนี้ขอบคุณค่ะ แล้วทางคุณฟรีนล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะมาแสดงวันนี้
ก็โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงจีนกับน้องจำเลยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เกียรติมายืนตรงนี้ ก็ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์มากๆนะคะ ก็ยินดียินดีมากๆค่ะ ก็หวังว่าตรุษจีนวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทุกคนมีความสุขนะคะ
ทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะคะคุณฟรีน ค่ะและทางด้านโน้นกันบ้างค่ะ คุณซันนี่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาแสดง
ก็เป็นรอบที่ล้านแล้วนะคะที่ร้องเพลงจีน แตกต่างจากน้องสองคนหน่อยหนึ่งก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์นะคะที่ให้โอกาสดีๆ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่หนูได้มางานแบบนี้ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเพราะว่าปีนี้เป็นความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี และได้เป็นตัวแทนของไทยจีน ทั้ง 3 คนได้มาอยู่ที่นี่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง 3 คนด้วย
ขอบคุณมากค่ะ ต้องบอกว่าแอบได้ยินเสียงกระซิบมาว่าวันนี้เนี่ยน้องซันนี่มีเซอร์ไพรส์มาให้กับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ยังมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกเพลงหนึ่งที่เตรียมมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันค่ะใช่
แต่ตอนนี้ยังอุบ ไว้ก่อนเนาะ ค่ะดังนั้นเนี่ยทุกท่านต้องรอชมจนจบนะคะวันนี้มีการแสดงสุดพิเศษเป็นเซอร์ไพรส์จากคุณซันนี่ด้วยค่ะ อยากที่จะถามนะคะคุณฟรีนแล้วก็คุณจำเพิ่มเติมว่าโดยปกติแล้วตรุษจีนเฉลิมฉลองอย่างไรบ้างคะ
ก็ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะชอบพาครอบครัวมากินข้าวที่ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวเล่นไปแบบ เขาเรียกว่าไงไป นั่งเล่นชมนกชมไม้แบบว่าให้ห่างจากงานหรือว่าความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพื่อจะผ่อนคลายจิตใจสักนิดหนึ่งใช่
ของฟรีนคือเท่าที่จำได้ตอนเด็กๆคือต้องไหว้แปะกงที่บ้านค่ะแล้วก็จะได้อั่งเปาด้วยก็จะดีใจมากแล้วก็จะดีใจมากๆตอนที่มีวันจ่ายวันจ่ายก็คือวันที่เราได้ใช้สอยที่ศูนย์การค้าเนี่ยแหละค่ะก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็สามารถใช้จ่ายได้นะคะทุกคน ก็ต้องมาใช้จ่ายวันจ่ายนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟรีนชอบมากๆก็ได้ใช้จ่ายอย่าลืมมาใช้จ่ายกันนะคะ
ใช่ค่ะพูดดีมากๆนะคะ อย่างที่เราได้บอกไปค่ะว่าที่ Central World เรามีทุกอย่างที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุก generation นะคะ ในช่วงนี้ถึงวันที่ 30 มกราคมค่ะ ทีนี้สำหรับคุณซันนี่ที่บินตรงมาจากประเทศจีนนะคะไหนๆมาถึงที่นี่แล้วค่ะ ช่วยสอนเพื่อนๆนะคะ พูดภาษาจีนสักหน่อยได้ไหมคะ
น้องน้องน้องอยากเรียนขอให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ 老师
ได้ค่ะ
อ่านะ身体健康
身体健康
ใช่身体健康
身体
健ค่ะ健ใช่
健康
ใช่
身体健康
แล้วปิ
จำเอาไว้ก่อนได้ไหมคะ
พี่ฟินเอาเออมีความสุขมากๆนะคะดีกว่า
มีความสุขมากๆ天天开心吧ส่วนใหญ่จะใช้เป็นคำนี้มากกว่า
เทียน เทียนเทียน
天天开心
เทียนเทียน开心
ใช่
แค่นี้เหรอคะ เอาเทียนเทียน 开心
คือถ้าพูดพร้อมกันก็คือ祝大家新年快乐
新年快乐
身体身体健康
天天开心อ่า
อีกรอบสองอีกรอบสอง
อ่า
ขออีกทีพูดต่อกันได้ไหมคะให้ซ้อมก่อน
<laughs> อั่งเปาตัวตัวไกด์ค่ะ
ประโยคโปรดนะคะ โอเคพร้อมแล้วค่ะ
祝大家新年快乐
身体健康。
天天开心呀
耶！
谢谢老师。
谢谢老师。
不会不会，客气客气。
น่ารักมากๆเลย เอาละค่ะ และสุดท้ายแล้วอยากที่จะให้ทุกท่านช่วยฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก่อนเลยใช่ไหม ครับก็ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องคุณชาย The Cliché นะครับเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับตาม IG ครับพิสิทธิ์พล _J ครับผม
ก็น้องฟรีนฝากปริศนาซากมรณะค่ะซีรีส์อาจจะ coming soon ค่ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ส่วนหนูก็ตอนนี้กำลังมีทัวร์ที่ประเทศจีนนะคะ ถ้าทุกคนมีเวลาอยากเที่ยวจีนก็ไปเที่ยวที่จีนได้ แล้วก็แวะไปดูคอนเสิร์ตหนูด้วย ส่วนปีนี้ก็กำลัง เตรียมอัลบั้มใหม่ค่ะ หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนในปลายปีนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังให้กับคุณจ๊อบคุณฟรีและคุณซันนี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมสร้างความสุขรอยยิ้มและความสนุกเฉลิมฉลอง centralwOrld The Great Chinese ตลอด 50 ปีค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและพันธมิตรขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ กรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ดร.ณัฐกิจตั้งพูนสินธนา
อันนี้ยังอยู่กับหนูใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเอาไปเลยนะ หลอกล่อเหรอ ไอ
ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณณัฐ
นั่นแหละ
ครุฑสูท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสานนท์หวังสร้างบุญ
ขอกูทำไม
อัครราชทูตที่ปรึกษากิจการวัฒนธรรมสถานทูตจีนประจำประเทศไทย Ms. ฉาง ยู่เหมิง文化参赞中国驻泰国大使馆สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีน CNTO Mrs. 赵鑫中国国际旅游局负责人赵鑫女士。ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งในตอนนี้ค่ะท่านผู้บริห ยืนประจำจุดเรียบร้อยนะคะ พิธีเปิดของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดยเดี๋ยวดิฉันจะให้สัญญาณผู้บริหารที่จะวางลูกแก้วมหามงคลลงบนแท่นพร้อมกัน ขอให้รอสัญญาณนับถอยหลังไปพร้อมกันค่ะ 各位就位，我们隆重的开幕仪式即将开始，请大家将吉祥的琉璃球同时放入底座，我们会一起倒数。และเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมกันกับทุกท่านในที่นี้นะคะ Five, four, three, two, one. และนี่ก็คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของ Central World The Great Chinese New Year ปี 2025 ค่ะ งานเฉลิมฉลองตรุษจีนปีมะเส็งของเรานะคะ เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะ